สหกรณ์โคเนื้อ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสน เริ่มก่อตั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2536 เริ่มจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ มีโครงการปรับปรุงพันธุกรรม และสมรรถภาพการผลิตโคพันธุ์กำแพงแสน เมื่อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ตั้งโครงการก็จะมีลูกโคทั้งเพศผู้ เพศเมีย เพศเมียใช้เป็นแม่พันธุ์ เพศผู้มีบางส่วนที่สามารถนำมาเป็นพ่อพันธุ์ได้ โดยเฉลี่ยในเพศผู้ 100 ตัว สามารถนำมาเป็นพ่อพันธุ์ได้เพียง 20 ตัวเท่านั้น เลยเกิดปัญหาว่าโคที่เหลือจะไปทำอะไร ก็เป็นจุดเริ่มต้นของโครงการ สหกรณ์โคเนื้อ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัดขึ้นมา โดยสหกรณ์ดำเนินการเปิดรับสมาชิกทั่วประเทศ ปัจจุบัน สหกรณ์โคเนื้อมีสมาชิกจำนวน 103 คน โดยการรับโคขุนของสมาชิกสหกรณ์นั้น สมาชิกต้องมีโคพันธุ์กำแพงแสน ซึ่งเป็นโคลูกผสมที่เกิดจากโคสามสายพันธุ์คือ พันธุ์พื้นเมืองไทย พันธุ์บรามัน และพันธุ์ชาโลเล่ ข้อดีของโคพันธุ์นี้คือ เป็นพันธุ์โคที่มีอัตราการเจริญเติบโตสูง และมีลักษณะของการเป็นโคเนื้อมาก ก็คือมีกล้ามเนื้อ และให้เนื้อที่มีคุณภาพดี ด้วยเหตุนี้เอง เนื้อโคขุนกำแพงแสนจึงเป็นที่นิยมในการบริโภค แต่ในยุคปัจจุบันนี้ ผู้บริโภคมีความรู้และความเข้าใจมากขึ้น รวมถึงตระหนักถึงเรื่องความปลอดภัย และความไร้กังวลของสินค้า ที่จะนำมาบริโภคมากขึ้น หรือชนิดที่เรียกได้ว่าจากฟาร์มผู้ผลิตถึงโต๊ะอาหารเลยทีเดียว จากความใส่ใจของผู้บริโภคทำให้สหกรณ์โคเนื้อมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วิทยาเขตกำแพงแสนจำกัด ต้องมีการเปิดเผยข้อมูลการผลิตจากฟาร์มสมาชิก ถึงโต๊ะอาหารของผู้บริโภคกันเลย เพื่อให้ผู้บริโภคได้คลายความกังวล หรือทราบที่มาที่ไปของสินค้านั้น โดยเราเรียกระบบที่นี้ว่าระบบตรวจสอบย้อนกลับ หรือ Traceability ซึ่งขั้นตอนในการทำระบบตรวจสอบย้อนกลับของสหกรณ์นั้นทำได้ดังนี้ เริ่มจากฟาร์มสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นผู้เลี้ยงโคพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ เพื่อผลิตลูกโคขุนจำหน่ายให้กับสมาชิกสหกรณ์ ต้องนำโคพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่ใช้ในการผลิตลูกโคขุน มาขึ้นทะเบียนกับสหกรณ์เพื่อเก็บไว้เป็นฐานข้อมูลการผลิต เมื่อแม่โคตั้งท้องและให้กำเนิดลูกโคภายในระยะเวลา1 เดือน สมาชิกสหกรณ์ต้องแจ้งลูกโคที่เกิดใหม่ โดยระบุว่าเกิดมาจากพ่อและแม่ตัวใด หรือเรียกว่าโคลูกคอก พร้อมติดเบอร์หู ไมโครชิปแบบ RFID เพื่อระบุรหัสประจำตัวของโคให้กับลูกโค โดยสหกรณ์จะเก็บข้อมูลโคเหล่านี้ไว้ เมื่อมีการขายลูกโคให้กับสมาชิกสหกรณ์ด้วยกัน จะทำให้ทราบแหล่งกำเนิดและข้อมูลของลูกโค เมื่อลูกโคเลี้ยงจนได้น้ำหนัก 350 ถึง 400 กิโลกรัม สมาชิกจะต้องแจ้งเปลี่ยนสถานะของลูกโคให้เป็นโคขุน ซึ่งสหกรณ์จะทราบข้อมูลของโคตัวนี้ได้จากไมโครชิปที่ติดตัวโคมาตั้งแต่กำเนิด เมื่อโคเข้าสู่การขุนของสหกรณ์ และสมาชิกจะต้องทำการขุนโคนาน 8-10 เดือน จนได้น้ำหนัก 550 ถึง 600 กิโลกรัม ก่อนเข้าสู่การแปรสภาพจากโคมีชีวิต เป็นเนื้อโคขุนกำแพงแสน ทั้งนี้ ตลอดระยะเวลาในการขุน สมาชิกจะต้องส่งเอกสารประกอบการขุนให้กับสหกรณ์ ซึ่งภายในเอกสารสมาชิกจะต้องระบุกิจกรรมทุกอย่างที่ได้ปฏิบัติกับโค เช่นวันนี้ให้อาหารอะไร มีการฉีดวัคซีนหรือไม่ เปลี่ยนอาหารหรือไม่ ใครเป็นผู้ปฏิบัติงาน เหล่านี้เป็นต้น โดยเอกสารประกอบการขุน1ฉบับ ต่อโคขุน1ตัว เมื่อครบเวลาขุน1เดือน จะต้องส่งเอกสารประกอบการขุนโคกลับมายังสหกรณ์ เมื่อโคขุนที่พร้อมแปรสภาพแล้วมาถึงโรงฆ่าเจ้าหน้าที่สหกรณ์จะทำการตรวจสอบข้อมูลของโคก่อนเข้าแปรสภาพ เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อย ก่อนการแปรสภาพโคขุน เจ้าหน้าที่สหกรณ์จะทำการเก็บข้อมูลจากเบอร์ไมโครชิปแบบ RFID ของโคขุน โดยเครื่องอ่าน RFID เพื่อจะได้ออกการ์ดที่เป็น RFID โดยเจ้าการ์ดตัวนี้จะถูกติดกับซากของโคขุน หลังจากผ่านขั้นตอนการแปรสภาพแล้ว จนถึงขั้นตอนการตัดแต่งออกมาเป็นเนื้อที่เป็นก้อนหรือ wholesale และแบ่งบรรจุลงในถาด retail cut เลย และส่วนสุดท้ายคือระบบตรวจสอบย้อนกลับ เนื้อทุกชิ้นที่ออกจากสหกรณ์จะมีรหัสตรวจสอบย้อนกลับติดอยู่ที่สติ๊กเกอร์ เพื่อให้ผู้บริโภคสามารถนำรหัสนั้นมาตรวจสอบข้อมูลการผลิตได้ วิธีการตรวจสอบย้อนกลับคือเข้าที่เว็บไซต์ของ kubeef.com จากนั้นกรอกรหัส 15 หลัก แล้วกดโอเค เว็บไซต์จะแสดงข้อมูลการผลิตและการเลี้ยงของโคตัวนั้นๆ ให้แก่ผู้บริโภค